รอดแล้วใช่ไหมวะ เวรละ ไฟดับอีก
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง นะ เรื่องที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง อยู่ดีๆกูก็ตกมาในท่อ ภายในท่อระบายน้ำ กูว่าอันเนี้ยน่ากลัวกว่าผีอีกเอาตรง ไอเนี้ย เองไม่เล่นต่อแล้วครับน้องเซ ปิดวาล์วน้ำ <laughs> หายแล้วชิบหายแล้ว กูแตกก็ได้ เล่นยังไงวะด่านเนี่ยกูงงมาก คือไม่มีที่ให้กูซ่อนเลยเหรอ <laughs> เองมาตายได้กับพี่น้อง <laughs> เอ้า ทำไมได้ต่อแล้ววะ จะหนียังไงวะ อ๋อผีมันเข้ามาในนี้ไม่ได้ มาอยู่ได้แค่เลนกลางเหรอ ผีกระจอกนะ นั่นผีนี่หว่า เชี่ยกูตกใจมึงเนี่ยแหละไอ้น้อง <laughs> กูหันมากูตกใจไอ้แอมเดียวบูเลยนะ กูไม่ตกใจผีเลยเอาตรง กูสะดุ้งน้องก่อนเลย โอ้ย กูจะบ้า แล้ววันนี้กูจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> วาวอยู่ไหนเนี่ยวาวอ่ะ หาวาวไง วาวอยู่ไหนอ่ะ วาวอยู่ไหนน้องช่วยทำหาแดกหน่อยลูก <laughs> ไอ้นี่ไง อ้าวมีคนปิดไปแล้วอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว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  อ้าวปิดไปแล้ว เศร้าอ่ะ ไม่มีละฝั่งนี้ไม่มีละเอาไงอ่ะ ไปฝั่งนู้น เอาเหรอวางอยู่ทางเข้าเหรอเอา ใช่เหรอวางทางเข้าก็มีอันนึงเหรอ โอ้แล้วผีแม่งก็ฉลาดเลยนะแม่งปิดประตูได้
ฮะพายจมน้ำตาย
ใช่เหรอจมน้ำตาไปแล้วเหรอ
อ๋อ แบบ
ให้เราทำอะไรอ่ะ
ไปไหน
นี่ไง เอาวันไหนไปต่อใช่ แค่เนี้ย โอ้ยมี part 3ด้วยเหรอ มี part 3ด้วยเหรอ เมื่อไหร่มันจะถึงบ้านวะ
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
ผมว่าผ่านไป2 วันแล้วใช่เหรอ
กลับมาแล้วแม่
พายจมน้ำเป็นด้วยเหรอ
อ้าวลูก กลับมาแล้วเหรอ ทำไมลูกมอมแมมจัง ไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
แม่แขนขาดเหรอ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
ที่ไหนวะไม่ได้สังเกตเลยเป็นแดงแดงด้วยเหรอผ้าถุงเปล่า แม่ใส่ผ้าถุงเปล่า นี่เปล่าอาบน้ำร้อนเปล่า แต่เขาอาบน้ำเย็นไง
มาลูกมากินข้าว
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา
ผมไปนอนแล้วนะครับ
มาเด้อกินข้าว
ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
ตื่นขึ้นมา มึงยังไม่ปล่อยกูอีกเหรอเออจริง อืม
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เอ้ายังมีผีอีกเหรอเนี่ย
ครันครืนดังเพลงสวรรค์
ตดซ้ายออกเพลงอะไรวะเนี่ย
วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรธิดาไทยโอบกอดกันพลิ้วไป
เอาจบแล้วเหรอว้าว จบแล้วครับผม
พลิ้วไปพร้อมกับ
ไม่ยากนะไม่ยากเกมง่ายๆหนีไปชีก่อนหนังจบแล้วนะครับทุกคน
สุขครานผ่านจอเฟื่องฟ้า
เตรียมตัวเข้าโรงชาติฮะ
เพลงลีลาที่ลาและเรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถปลาเลงปลุกใจ โลกทุกเวียงวือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเยื้องกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอ้ทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เลิงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ลาย
ไป ปิดไลฟ์เลยนะน้องโอเค พอแล้ว <laughs> เล่นแป๊บเดียวเองว่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งปะถึงปะ
ครันครืนดังเพลงสวรรค์
ปิดไลฟ์เลยจบละ
วิมานคนทันหลั่นฟ้ามา
เฮ้ยมันจบแล้วไงนอนแล้วนอนนอนนอน
เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบลอยปลิวไปปลิวไปพร้อมกับเสียงเพลงสุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า
เองจะอยู่ถึงกี่โมงกันนอนได้แล้วน้อง เป็นเด็กเป็นเล็กต้องนอนไวๆ
ร้อน